ตัวอะไรอ่ะ
อืม
T หรือเปล่า เอ้ยถูก
เชือก
ตัวอะไรครับ ตัวอะไรอ่ะ
ยี่
J
เย้ตัวที U
U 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 อยู่ข้างล่าง
U
N N อยู่ไหน U อยู่ข้างล่าง N
W
อันนั้น W ใช่ U ก็อยู่บน N W นั่นไง
เอ้ยอยู่นี่
ไอ้
Q
Q
นะคะน้องพูด
Q อยู่ใกล้ตัว G
ตัว C อยู่ใกล้ๆตัว C เหรอ
Q ข้างล่างข้างล่าง
ว่า
เอ้
ไม่ใช่ตัวข้างๆเจ
เออตัว G
อันนี้อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
อ่า
อ่า
ไม่มันเป็นสีขาวแบบเนี้ยเหรอ
ใช่
ขาวๆคืออะไรอันนี้
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
R R อยู่ข้างๆผักอ่ะ
ผักผักผักตัวข้างบนเหรอ
ครับ
ไหน
X อืม
เออจะร้ายนอนตีกัน
ตัวอะไรอ่ะ
ตัว P
P
ไหนตัว P
เดี๋ยวพอเซ็ตจะไปลบไปลบ
O
มันม่วนนี่เลย
เออเวลากินข้าวมาพี่น้องนะ
อันนี้ M
ตัวอะไรอ่ะ
M M อยู่ข้างๆตัวไหน
ตัวอะไรนะครับ
M M
ไหนเขาดูหน่อย M
M อยู่ข้างๆตัวไหน
M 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 อยู่ข้างๆผัก
ข้างผัก
ผักเขียว
ผักสวนเนี่ย
เอ้ย M อยู่ไหนเห็นยัง เอ้ย
นี่
อะไรอ่ะ
F F
ตัวอะไรนะ
F
F ไม่
S
H
D D ไหน D D
D D อยู่ข้างๆ H อ่ะ
S เหรอ
H
มันเป็น Sticker หรือเปล่า
อ่า
P
B
D ไหน B ตัว D
ตัวอะไร ตัวอะไรครับ K วี วี วี
วีไม่ครบ
บีครบสิ อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงข้างกลางกลางตัวข้างข้างตัว อาร์
ใช่ครับ เอาหายไปตัวหนึ่ง
ให้หายไปอีกด้วย
เอ้ยนี่ไงนี่ไงพี่นนท์ค่ะ
อี
ตัวอะไรคะ
อี
ว้าวพิซซ่าเสร็จแล้วเอาไปอบได้ยัง
ได้แล้ว
ติ๊ง
อิ่มแล้ว